สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังเกลียวกันนะคะ ขนมปังเกลียวงาค่ะ แบบนี้ค่ะ รูปทรงน่ารักน่ารักแบบนี้ บอกเลยว่ารสชาตินะคะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความละมุน เดี๋ยวจะฉีกให้ดู นี่ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องนวดนานค่ะ เราก็ทำขนมปังนุ่มๆ แล้วก็หอมงาทานได้เช่นเดียวกัน ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มีนาก่อนนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ เราเริ่มจากนมนะคะ นมอุ่นๆเนี่ยแหละค่ะ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็น้ำค่ะ น้ำครึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใครเป็นเบาหวานไม่ต้องใส่นะคะ ประมาณ 3 ช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเราจะใส่แป้งนะคะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ไม่ร้อนด้วย แล้วก็หรือว่าใครจะใช้แป้งขนมปังก็ได้ ใส่ไปก่อน1ถ้วยตวง เพราะว่าวันนี้ใช้ Instant Dry Yeast นะคะ ก็คือผสมลงไปกับแป้งได้เลย ใส่ยีสต์ลงไป 2 ช้อนชา เหมือนเดิมค่ะ คนก่อน เนยละลายค่ะ ที่เราละลายไว้เมื่อกี้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ใครแพ้เนยนะคะ ใช้น้ำมันได้นะ น้ำมันพืชอะ เดี๋ยวสรุปแป้งให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวเราจะนวดนะคะ ขอเติมแป้งอีกสักหน่อย สัก1ช้อนโต๊ะก็คือ2ถ้วยตวงครึ่งอีก1ช้อนโต๊ะก็จะได้พอดีค่ะ นวดแป้งให้ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่านะ เราจะทาเนยนะคะ เนยที่เหลืออยู่หน่อยเนี่ย กับก้อนแป้ง ปิดไว้ค่ะ รอแป้งขึ้นเป็น2เท่านะคะ ก็ถ้าเมืองไทยประมาณ 30-45 นาทีนะคะ ถ้าเมืองนอกก็คือรอดูค่ะ ให้เขาขึ้นประมาณเนี้ยนะ แบ่งแป้งนะคะ เป็น8ก้อน แล้วเดี๋ยวเราปั้นกลมไว้ก่อน เนี่ย แป้งมันจะไม่ติดมือเลย เราจะมารีด เราจะมาคลึงเป็นยาวๆ 3 คืบครึ่งยาวๆนะคะ แล้วก็บิดเขาก่อน บิดสลับกันยาวไว้ก่อน แล้วก็บิดเป็นเกลียว เสร็จแล้วก็ คั่วจนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็พอแล้ว เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ คาราเมลก็ได้ แต่ว่ามีนาใช้เป็นไซรัปนะคะ ไซรัปองุ่น 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าค่ะ นิดนึง ครึ่งถ้วยตวง หรือมากกว่านั้นก็ได้ เพียงแค่เราจะจุ่มเขาค่ะ มีนาใช้งาทั้งหมดนะคะ ประมาณ 120 กรัมยังเหลือนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราพักแป้งค่ะ พักแป้งนิดนึงประมาณ 30 นาทีนะคะ มีนาอบออกมา 15 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ขนมปังแรป <laughs> ร้อน แรป นี่ค่ะ เป็นขนมปังเกลียวที่สีสวยมาก อยากให้ทุกคนลองนะคะ บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มในแน่นอนค่ะ พอเขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราเก็บใส่ถุงนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาหรือแช่ช่องฟรีซได้เลยค่ะ ถ้าแช่ช่องฟรีซเนี่ยเก็บไว้ได้นาน 3-4 เดือนเลยนะ พอจะทานเอาออกมานะคะ ให้คลายความเย็น แล้วก็พรมน้ำนิดนึง อุ่นในเตาอบไฟอ่อนๆได้เลยค่ะ เปลือกก็จะกรอบนอกนุ่มในเหมือนเดิม สูตรพวกนี้มีนาการันตี ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่า ไม่รักจริงไม่สอนกันหรอก